สวัสดีครับ พบกับ FIFA Online 3 นะฮะ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเทคนิคการบังคับ ตัวนักเตะนะครับ ซึ่งความสามารถของนักเตะเนี่ยจะความสามารถของการบังคับเนี่ยครับจะมีรูปแบบพิเศษคือเขาเรียกว่า skill นะฮะสามารถกดได้จากคีย์บอร์ดหรือจอยทั่วไปนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเสนอท่าระดับ 3 ดาวนะครับ ชื่อว่า Roulette นะครับเป็นท่าหมุน 360 องศานะครับ วิธีการกดจากคีย์บอร์ดฮะกด Shift ครับ กด Shift แล้วกดลงล่างครับ แล้วก็ซ้ายบนขวาหรือลงล่างขวาบนซ้ายนะฮะก็จะหมุนซ้ายหรือขวาตามที่เรากดนั่นเองนะฮะ การใช้ท่านี้นะครับสามารถหมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อยู่ที่สถานการณ์นะครับของ จังหวะนั้นๆนะครับว่าต้องหลบผู้เล่นไปทางฝั่งไหนนะฮะอันนี้ครับ ง่ายๆครับลองดูฮะสามารถใช้ได้จริงๆนะฮะ 100% เลยนะครับถ้ากะจังหวะให้เหมาะพอเจาะจริงๆนะครับ ทีนี้ฮะเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์จริงกันดีกว่านะครับว่าตกลงแล้วเขาใช้แล้วมันเป็นยังไงกับสนามแข่งจริงนะครับไปดูกันครับ ครับนี่ครับ จังหวะนี้นะครับปั๊บ หมุนมาฮะ ต่อส่งให้เพื่อนสามารถหลบได้แล้วก็ยิงได้อย่างสบายๆนะครับอีกจังหวะนะครับ นี่ครับทางซ้ายไม่มีคนเราจะหมุนไปทางซ้ายนะครับแล้วก็ยิงนะครับส่วนนี้ครับซ้ายลงครับหมุนครับ ยิงฮะ อันนี้ก็คือมันสามารถหลบได้นั่นเองนะครับแต่เมื่อกี้ถ้าเราหมุนเข้าขวาเนี่ยบางทีอาจจะติด นะครับ นี่ครับปึ๊บอันนี้หมุนหลบผู้สาวตุกสามารถทำได้นะครับแต่อาจจะติดจังหวะนิดนึงนะครับนี่ครับได้เหมือนกัน นะครับ คือจริงๆการหมุนเนี่ยฮะ สามารถเรียกฟาวล์ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถ้าหมุนแล้วฝั่งตรงข้ามพลาดเกิดสกัดขึ้นมานะครับดูจังหวะนี้ครับหมุนครับนี่ฮะ ครับผม อีกจังหวะนึงครับ หมุนครับนี่ครับ จะหมุนไปทางไหนเราก็อยู่ที่เราหมุนนั่นเองนะครับเลือกจังหวะให้ดีนะครับท่านี้ฝึกบ่อยๆรับรองครับคล่องฮะเทพครับ แล้วพบกันใหม่ครับ